สำหรับคลิปนี้นะครับลูกค้าที่กำลังอยากได้รถเก๋งหนึ่งสักหนึ่งคันนะครับที่ผ่อนพอเบาสบายนะครับแล้วก็เงินเดือนหมื่นห้าซื้อได้นะครับจะเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแซมนะครับที่ศูนย์รถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับอย่างที่ต้นคลิปผมกล่าวไปนะครับว่าสำหรับคนที่อยากลูกค้าอยากได้รถเก๋งสักคันหนึ่งนะครับที่ผ่อนสบายๆนะครับเงินเดือนหมื่นห้าก็ออกได้นะครับและที่สำคัญนะรถคันนี้นะครับเป็นรถแบรนด์ตลาดนะครับการดูแลรักษาเขาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนี่จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นตัว Minor Change มานะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมานะครับเป็นรถปี สิบแปด นะครับสภาพรถค่อนข้างที่จะดูใหม่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไฟหน้าเขาก่อนนะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับไฟหน้าเขาค่อนข้างจะดูโฉบเฉี่ยวมีสไตล์ของเขานะครับ ต่อมากระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับนี่แบบนี้เลย กระจังหน้าเขาค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปและก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัว Minor Change ปี สิบแปด นะครับ ต่อมานะครับผมจะพามาดูเรื่องล้อแม็กของเขานะครับ คันนี้นะครับจะได้แม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มากับยางของโยโกฮาม่านะครับคันนี้นะครับยางค่อนข้างที่จะเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนุ่มนวลมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ระบบเบรกคันนี้นะครับจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ข้างนะครับจะมีระบบ เอ บี เอส นะครับที่ป้องกันล้อล็อกนะครับแล้วก็ระบบ อี บี ดี นะครับเพื่อกระจายแรงเบรกทั้งสี่ข้างนะครับทำให้เวลาคุณพี่เบรกนะครับทำให้การเบรกค่อนข้างที่จะ smooth มากขึ้นนะครับไม่นิ่มนวลมากนะครับไม่กระชากจนเกินไปนะครับ ต่อมาเรื่องกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับนี่ กระจกมองข้างของคันนี้นะครับจะเป็นกระจกออโต้นะครับถ้าในกรณีที่เราล็อกรถอยู่นะครับกระจกข้างจะปิดให้นะครับแต่ถ้าเราปลดล็อกรถนะครับกระจกข้างจะเปิดให้เองนะครับนี่ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูด้านท้ายของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับว่ารูปทรงด้านท้ายของเขานะครับจะเป็นยังไงนะครับไป ด้านท้ายของเขานะครับดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากเลยครับค่อนข้างที่จะเป็นสปอร์ตเลยนะครับ เริ่มจากไฟท้ายของเขานะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้ไม่ใช่ไฟหลอดนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะครับตัดพร้อมมาด้วย สีโครเมียมนะครับนี่ ด้านท้ายเขาจะเขียนเลยนะครับว่าเป็นตัว Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุด หก จี นะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับและเป็นตัวท็อปในรุ่น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมจะให้ดูกุญแจของเจ้าคันนี้นะครับคันนี้นะครับไม่ใช่กุญแจที่เป็นกุญแจต้องบิดเป็นกุญแจเป็นดอกนะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับนี่ จะเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับเพียงแค่ว่าพี่พกติดตัวไว้นะครับไม่ต้องควักกุญแจให้เสียเวลานะครับในการปลดล็อกหรือล็อกรถง่ายๆนะครับเพียงแค่พี่ล้วงมือเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับว่ากระจกข้างนะครับจะเปิดมาให้ออโต้นะครับนี่คือการปลดล็อกของเรานะครับนี่พอเราเปิดล็อกรถนะครับเราก็สามารถเข้าได้แล้ว ส่วนวิธีการล็อกรถง่ายๆนะครับพี่ก็สามารถเอานิ้วมาแตะที่ตรงย่ามจับนะครับ พอล็อกรถนะครับรถก็จะ ล็อกให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับกระจกมองข้างจะเก็บให้เองนะครับนี่อย่างนี้นะครับรถล็อกอยู่ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูห้องผู้โดยสารด้านในครับของ Toyota Altis คันนี้นะครับว่าด้านในเขาจะมีรูปทรงแบบไหนนะครับไปเราไปดูกัน ต่อมานะครับผมจะพามาดูด้านในของเจ้า Toyota Altis คันนี้เลยนะครับอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับว่าเขาจะแต่งในโทนเบาะสีครีมนะครับเบาะเขาจะเป็นเบาะสีหนังสีครีมนะครับค่อนข้างที่จะดูสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงเบาะนะครับหรือเป็นคอนโซลด้านหน้าครับนะครับก็จะเป็นตัดด้วยสีครีมนะครับ สีครีมเขาจะมีอะไรมั่งตรงเบาะนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็คอนโซลตรงประตูนะครับที่จะเป็นสีครีมนะครับค่อนข้างที่จะดูมีความตัดเล่นเฉดสีกันนะครับคันนี้ ต่อมานะครับผมจะพามาดูเรื่องหน้าจอของเขาก่อนนะครับหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นจอธรรมดานะครับยังไม่ได้จอสัมผัสนะครับที่สามารถรับ วิ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับรับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแล้วก็สามารถรับ ยู เอส บี ได้เหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลย ต่อมาระบบแอร์ของเขานะครับระบบแอร์เขาจะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับคือเป็นแอร์แบบมือหมุนอยู่นะครับที่เราสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะปรับพัดลมแอร์แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับ ตอนนี้ทาง Toyota เขาจะมีให้ power outlet ให้เราหนึ่งช่องนะครับเป็น power outlet ขนาดสิบสองโวลต์นะครับ นี่แต่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ต่อไปเราไล่ต่อมาเลยครับคือระบบเกียร์ของเขานะครับผมบอกเลยนะครับว่า Toyota Altis นะครับเกียร์เขาค่อนข้างที่จะดูทนมากเลยนะครับเกียร์เขาอ่ะจะเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับมาพร้อมกับตัว Manual Mode นะครับที่เราสามารถ ปรับเกียร์เป็น change เกียร์ขึ้นหรือเกียร์ change เกียร์ลงก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่า Altis นะครับเป็นรถที่เครื่องทนมากนะครับช่วงล่างดีและเกียร์ทนนะครับและที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็ผ่อนเบาๆสบายๆเดือนละประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับ ตรงคอนโซลกลางนะครับจะมีที่วางแก้วน้ำให้สองที่แก้วนะครับอ่าแล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีแก้วน้ำสองแก้วนะครับที่พักแขนก็สามารถวางของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนี่ อ่า ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงด้านพวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแบบสามก้านนะครับนี่ ที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับหรือลดเสียงได้นะครับผ่านจากพวงมาลัยได้เลย นี่ สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยของเขาค่อนข้างที่จะดูมีความสปอร์ตนะครับดูเรียบหรูเลยครับง่ายๆแต่เรียบหรูนะครับ ต่อไปหน้าปัดเรืองไมล์ของเขานะครับคันนี้จะเป็นเรืองไมล์สีแบบเรืองแสงสีขาวนะครับแต่คันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับสำหรับรถปี สิบแปด นะครับถือว่าวิ่งค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับเพราะเราดูจากสภาพเบาะสภาพการขับขี่สภาพเครื่องยนต์ต่างๆนะครับคันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเรื่องว่าคันนี้เป็นตัวจ็อบตัวท็อปนะครับเป็นตัว G นะครับทาง Toyota จะให้ แอร์แบ็กมาทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับนี่คันนี้มี แอร์แบ็ก เจ็ดลูกนะครับความปลอดภัยของเขาค่อนข้างที่จะให้มาเยอะมากเลยนะครับ ไฟผ่ามาไฟตัดหมอกกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับระบบติดเครื่องยนต์เป็น push start นะครับไม่ใช่กุญแจหมุนนะครับเป็นวิธีการเหยียบเบรกและสตาร์ทรถนะครับนี่ ด้านหน้าเขาจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านผู้โดยสารแถวสองนะครับว่าเจ้า Toyota Altis นะครับว่าแถวสองเขาจะเป็นยังไงนะครับไป ต่อมานะครับผมจะพามาชมนะครับผู้ด้านห้องผู้โดยสารแถวสองนะครับว่าด้านหลังของเขานะครับผมบอกเลยว่าสภาพเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันนะครับนี่แม้กระทั่งสาย belt ยังเป็นสีครีมนะครับสภาพเบาะค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับภายในห้องแถวสองนะครับค่อนข้างที่จะดูใหญ่นะครับนี่ผมบอกเลยว่าสภาพของ ห้องผู้โดยสารค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแต่ผมสามารถนั่งได้สบายนะครับการที่เผาเข่าผมไม่ติดกับคันหน้านะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเขายังมีตัว รูชาร์จ ยู เอส บี ให้เราสองรูนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเขายังมีที่ชาร์จให้เรานะครับตัวนี้นี่ให้เราสองรูนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สำหรับผู้โดยสารแถวสองนะครับที่ต้องการชาร์จแบตมือถือนะครับเขายังไม่ลืมตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่ ผมต้องบอกเลยว่าผู้โดยสารห้องผู้โดยสารแถวสองนะครับบางคนอาจจะคุ้นชินกับในตระกูล แท็กซี่ก็ได้ครับเพราะหนึ่ง body รถก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับเพราะฉะนั้นภายในห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับสามารถบรรทุกสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับไป ต่อมานะครับผมจะพามาดูนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับสามารถบรรทุกสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับวิธีเปิดของเขาง่ายๆนะครับพี่แค่พี่มือสอดมือประมาณนี้นะครับพี่จะเจอสวิตช์ของเขานะครับกดสวิตช์ขึ้นมาแค่นี้นะครับก็สามารถเปิดฝากระโปรงหลังได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วนะครับ นี่เรามาดูเลยนะครับว่าคันนี้นะครับไม่ใช่รถแท็กซี่ที่ติดแก๊สแน่นอนครับคันนี้เป็นรถน้ำมันธรรมดานะครับไม่ใช่รถแก๊สนะครับพ่วงผู้โดยสารของเขานะครับ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะครับค่อนข้างที่จะดูกว้างเลยนะครับนี่ คันนี้นะครับยังมี พวกยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆให้ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับนี่ ยางอะไหล่เขาจะเป็นล้อกระทะนะครับ นี่ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูด้านห้องเครื่องของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับว่าห้องเครื่องของเขานะครับจะเป็นยังไงนะครับไป ต่อมานะครับผมจะพาลูกค้ามาดูห้องเครื่องของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับว่าห้องเครื่องของเขานะครับจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ อ่ะ เปิดละ นี่ ห้องเครื่องของเขานะครับค่อนข้างที่จะให้มาใหญ่เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องห้องเครื่องยนต์นะครับผมจะพาพี่มาดูเรื่องตะเข็บหรือเรื่องเม็ดอาร์ตต่างๆของเจ้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเจ้าคันนี้นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับยังอยู่ยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้ไม่เคยโดนชนแน่นอนครับผมเพราะเนื่องจากว่ารถปีสิบแปดนะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับ สภาพคาสภาพเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับคันนี้ ต่อมานะครับผมจะพามาดูเจ้าเครื่องยนต์ของเขานะครับเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบ Duo วี วี ที ไอ นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เฉพาะของทาง Toyota นะครับนี่เครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างที่จะให้มาใหญ่นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับแรงม้าเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเร็วแรงและประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมจะพามาดูนะครับว่าท่อแอร์ของห้าง Toyota Toyota คันนี้นะครับ Toyota ข้อดีของเขานะคือเป็นรถแบรนด์ที่แอร์เย็นมากๆเลยนะครับสังเกตจากท่อแอร์นะครับสตาร์ทรถแค่แป๊บเดียวเลยครับมีน้ำเกาะแล้วนะครับนี่ แอร์เย็นเกียร์ทนนะครับจะเป็นแบรนด์ไหนไม่ได้นะครับการซ่อมบำรุงค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับค่อนข้างที่จะง่ายครับการหาแรงต่างๆค่อนข้างที่จะง่ายนะครับจะเป็นแบรนด์ไหนไม่ได้นะครับต้องเป็นแบรนด์ Toyota Altis เท่านั้นนะครับ นี่ อ่า ต่อไปนะครับเราพูดถึงราคาดีกว่านะครับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับคันนี้นะครับราคาเปิดตัวของเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่คันนี้พิเศษสุดนะครับที่ราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกกับป้ายแดงประมาณครึ่งของครึ่งเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน นะครับก็สามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับ คันนี้เลยนะครับ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเรามีรถคันไหนมานะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pcccar ดอท คอม นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด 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 นะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอด Official นะครับ แอท pcccar นะครับ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้พลาดกับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับจะมารีวิวรถให้คุณพี่ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ